วันนี้เราจะมาแนะนำ มีดสวิตนะครับ Victorinox นะครับ รุ่น Rescue Tool นะครับคือรุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็คือ ที่เขาออกแบบมาก็คือทำให้พกติดรถนะครับกู้ภัยหรืออะไรพวกนี้ เขาก็จะนิยมกันเพราะว่าตัวนี้ไว้สำหรับทุบกระจกรถ จับทุบได้เลย ก็ ใบมีดตัวนี้ก็ไว้ตัด เผื่อตัดเชือกมันถึงได้เป็นใบรอนครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นระบบล็อกได้ใบมีดจะสามารถล็อกได้ กับ ใบมีดอีกชุดหนึ่ง อันนี้ไว้สำหรับตัดสายเบลต์ก็คือเราแทงสวนเข้าไปอย่างนี้เลย มันก็จะไม่เกิดการบาดถ้าเป็นบุหรี่ปลายแหลมที่มีคมมันก็มีโอกาสบาดเวลาที่เราเฉือนเข้าไปในสายเบลต์ แล้วเราก็ตัดได้เลย ตัวนี้ ก็ใช้สำหรับตัดกระจกที่เราทุบ แตกแล้ว เราก็ใช้อันเนี้ย เลื่อยออกเพราะว่าบางทีเราทุบกระจกแตกแล้ว มันติดฟิล์มเพราะรถอ่ะทุกวันนี้ รถ จะติดฟิล์ม กันแดดมันก็ทำให้บางทีไม่หลุด ก็ต้องใช้ตัวนี้ดันเลื่อยนิดหนึ่งมันก็จะได้ตัดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ได้ และ ตัวนี้ ก็สามารถล็อกได้มันเป็นที่เปิดขวด พร้อมกับไขควง ตัวนี้ทาง Victorinox ลงไว้อยู่ที่15ฟังก์ชันการใช้งาน ก็คือบางคนก็จะเข้าใจผิดว่ามันมี15ชิ้น คืออย่างชิ้นงานชิ้นนี้ทาง Victorinox เขาก็จะนับว่า1ไขควง 2เปิดขวด 3ที่ดักลวด เนี่ยตัวนี้ก็คือ3ชิ้นงานแล้ว ชุดนี้จะดีอยู่อย่างหนึ่งคือ2ชิ้นนี้เป็นที่เป็นชิ้นงานหลักมีดกับเปิดขวดสามารถล็อกได้ และ ถ้าเราใช้ชุดนี้ มันจะมาพร้อมซองพร้อมกระเป๋าแต่บางคนไม่ใช่กู้ภัย เขาบอกว่ารุ่นนี้เขาไม่ได้ใช้ชิ้นนี้ Victorinox ตัวนี้เขาทำเผื่อไว้คือถ้าเราไม่ได้ใช้ชิ้นนี้เราสามารถแกะชิ้นนี้เก็บได้ ก็คือใช้คีมจับและดึงตรงๆออกมา กับชิ้นนี้2ชิ้นนี้สามารถถอดเก็บได้ถ้าเราไม่ใช้งาน มันก็จะทำให้ อาจจะดูเพียวสวยขึ้น หน่อย เนี่ยครับ ชิ้นงานจะตามรูปภาพนี้ เนี่ยชิ้นนี้2ชิ้นนี้สามารถถอดเก็บได้ แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋า สีแดง ถ้า ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อทางร้าน 109 แคมป์ได้นะครับ ขอบคุณครับ